หนุ่มขวางรถแต่งงานถึงขั้นลงไปนอนหน้าล้อลั่นไม่ให้แต่งงานจนกว่าจะจ่ายสินสอดเพิ่มเจ้าสาวโกรธจะโดดดาดฟ้าข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับงานแต่งงานของคู่รักในเมืองซินหยางมณฑลเหอหนานประเทศจีนค่ะเมื่อจู่ๆขบวนเจ้าบ่าวที่กำลังเดินทางไปรับเจ้าสาวที่บ้านนะคะกลับถูกคนในครอบครัวฝ่ายหญิงเข้ามาขวางทางลั่นไม่ยอมให้แต่งงานเว้นแต่จะยอมจ่ายค่าสินสอดงานแต่งเพิ่มอีก หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน หยวนหรือราว เก้าแสน บาทค่ะทำให้เจ้าสาวโกรธจัดนะคะจนวิ่งออกไปชั้นดาดฟ้าพยายามที่จะกระโดดลงมาแม้ว่าจะมีคนเข้าไปห้ามไว้ได้ทันค่ะรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะซึ่งงานแต่งงานควรจะเป็นวันดีๆของคู่บ่าวสาวนะคะโดยทางเจ้าบ่าวได้ให้สินสอดแก่ครอบครัวเจ้าสาวไปแล้วมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน หยวนแต่เขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าตอนที่ตัวเองนำรถแต่งงานไปรับเจ้าสาวที่บ้านจู่ๆพี่ชายกับพี่สะใภ้ของเจ้าสาวกลับออกมาขวางขบวนรถของเขาค่ะและก็เรียกร้องขอสินสอดเพิ่มอีก หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน หยวนถึงจะยอมให้น้องสาวแต่งงานไปได้นะคะเจ้าบ่าวปฏิเสธที่จะทำตามคำเรียกร้องที่ไม่สมเหตุสมผลนี้ค่ะซึ่งมันก็ทำให้ครอบครัวของเจ้าสาวยืนกรานที่จะขวางขบวนรถแต่งงานความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าสาวโกรธมากนะคะเธอโกรธมากจนพยายามวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าและพยายามจะกระโดดลงมาถึงสองรอบแต่โชคดีที่ญาติคนอื่นๆกับเพื่อนๆช่วยกันหยุดไว้ได้ทันค่ะกระทั่งพาตัวเธอลงมาด้านล่างอย่างปลอดภัยท่ามกลางความวุ่นวายนะคะเจ้าบ่าวกับเพื่อนๆช่วยกันพาเจ้าสาวเดินขึ้นรถแต่งงานจากคลิปจะเห็นว่าเจ้าสาวยังคงใช้มือปิดปากร้องไห้ไม่หยุดแถมยังอยู่ในชุดลำลองยังไม่ทันได้สวมชุดเจ้าสาวแต่ในขณะที่รถกำลังจะออกไปพี่ชายกับพี่สะใภ้ของเธอก็ยังคงสร้างเรื่องไม่ยอมหยุดค่ะพวกเขาวิ่งออกมาขวางรถไว้โดยพี่ชายถึงขั้นปีนขึ้นไปบนฝากระโปรงรถไม่ยอมปล่อยให้เจ้าบ่าวไปนะคะจนกว่าเจ้าบ่าวจะยอมจ่ายสินสอดเพิ่มค่ะจากนั้นกลุ่มคนที่มากับเจ้าบ่าวต้องช่วยกันดึงตัวพี่ชายเจ้าสาวออกไปแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะเขาถึงขั้นลงไปนอนขวางล้อรถยืนกรานว่าจะเอาเงินเพิ่มให้ได้จนท้ายที่สุดเรื่องก็ถึงตำรวจค่ะโดยปรากฏภาพของทางตำรวจที่เข้ามาจัดการพี่ชายเจ้าปัญหาที่ยังนอนขวางพื้นถนนไม่ไปไหนหลังคลิปเหตุการณ์นี้ถูกแชร์บนโลกออนไลน์นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นก็ได้ยืนยันกับสื่อเขาว่าเจ้าหน้าที่ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและได้เข้าไปจัดการกับสถานการณ์ดังกล่าวแล้วแต่ไม่มีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าสุดท้ายพี่ชายเจ้าสาวถูกจัดการอย่างไรค่ะขณะที่ชาวเน็ตต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกันอย่างดุเดือดโดยแสดงความไม่พอใจกับพฤติกรรมป่วนของพี่ชายของเจ้าสาวที่เอาตัวเองเข้าแลกเพื่อจะรีดสินสอดจากฝั่งเจ้าบ่าวนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ